คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข้อมูลข่าวสารนะฮะเกี่ยวกับ Bitcoin เนาะแล้วก็ Altcoin อย่าง Ethereum แล้วก็ Solana แล้วก็ OpenSea นะครับหรือว่าแวดวงของ เอ็น เอฟ ที เนาะแล้วก็มีในเรื่องของข้อมูลที่ไม่ค่อยจะดีมากมายนักนะสำหรับความคิดเห็นของคุณเจมี่ไดมอนด์นะฮะที่มีต่อ โลกของ เศรษฐกิจโลกในขณะนี้นั่นเองที่เขามองว่ามีโอกาสที่จะ เป็นพายุ ที่กำลังถาโถมเข้ามานะฮะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับเพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณเนาะก็คิดว่าข้อมูลข่าวสารสำหรับวันนี้เพื่อนๆน่าชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้น ข้อมูลต่างๆอาจที่จะ ผิดก็เป็นไปได้นะครับมันเป็นแค่ ความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับผมซึ่งจะผิดจะถูกอันนี้เพื่อนๆต้องพิจารณากัน อีกทีนะครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับคุณเจมี่ไดมอนด์ก่อนเลยแล้วกันนะครับถือว่าเป็นข่าวหนึ่งที่เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเนาะแต่ก็ น่าที่จะเอาไปคบคิดแล้วก็เอาไปศึกษากันต่อนะครับผมก็ถือว่าคุณเจมี่ไดมอนด์เป็น ซี อี โอ ของทาง JPMorgan ซึ่งถือว่ายักษ์ใหญ่มากๆอยู่แล้วนะในแวดวงของทางการเงินนะครับก็เลยได้ว่าข่าวนี้ออกมาก็ทำให้หลายคนอาจที่จะ กลัวอยู่พอสมควรนะก็ถือว่าเป็นข่าวที่ไม่ค่อยจะดีมากมายนักนั่นเองนะครับผมซึ่งเขาก็ได้บอกนะว่า จับให้แน่นนะครับหรือว่าเตรียมที่จะ brace yourself นะครับหรือว่า เตรียมที่จะรับในเรื่องของพายุเฮอริเคนทางด้านเศรษฐกิจนะฮะโอ้โห เรียกได้ว่าน่ากลัวอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับผมซึ่งเขาบอกว่าสาเหตุเนี่ยจะเป็นในเรื่องของเฟด แล้วก็ยูเครน war นั่นเองซึ่งหลายคนก็คงที่จะ ฟังมากันซะเยอะแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเฟดที่ขึ้นดอกเบี้ยนะแล้วก็ปีขออภัยเดือนนี้นะครับต้นเดือนที่ผ่านมาเริ่มที่จะ คิว ที หรือว่า ลดในเรื่องของตัว balance sheet แล้วนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ไม่ค่อยจะดี <laughs> มากมายนักนะที่ถือว่า ลดการ คิว อี แล้วก็ คิว ที อีกแล้วขึ้นดอกเบี้ยอีกก็ถือว่าหนักอยู่พอสมควรนะฮะแล้วก็ประกอบกับเป็นในเรื่องของสภาวะสงครามยูเครนที่ยังไม่ได้จะดีอะไรมากมายนักนะครับยังก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปเนาะทั้งเฟดแล้วก็ทางยูเครนนั่นเองนะครับซึ่งช่วงนี้ผมคิดว่าเป็นช่วงที่ ค่อนข้างที่จะ คือมันผันผวนมากเนาะแล้วมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนเลยนะครับผมแต่ก็ทั้งนั้น ส่วนตัวผมนะผมคิดว่า คือโอเคแหละมันไม่แน่นอนแล้วมันก็เป็นช่วงที่ไม่ดีเลยแหละเนาะถ้าเราดูแบบนี้ในแง่ของการลงทุนนะฮะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็ไม่รู้หรอกเนาะว่ามันจะเป็นช่วงที่ดีหรือเปล่าในการลงทุนตอนที่มันผันผวนอยู่อย่างหนักในขณะนี้นะครับแต่ผมก็มองว่าก็คงมีอีกฝั่งนึงแหละที่ค่อนข้างชื่นชอบหรือว่าที่ ที่สามารถทำเงินจากตลาดแบบนี้ได้นั่นเองนะครับผมแล้วผมก็ขอพูดถึงในเรื่องของโควตดังเนาะของปีเตอร์ลินช์นะครับที่เขาได้ออกมาบอกว่า things never clear นะครับ until it too late เนาะหรือว่า สิ่งต่างๆมันไม่เคลียร์หรอก จนกว่าถ้ามันจะเคลียร์มันก็คือสายเกินไปแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันไม่เคลียร์มันแบบไม่รู้จะเอายังไงนะฮะ มันจะ เป็นสิ่งที่ดีหรือเปล่าอันนี้เพื่อนๆต้องไปพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลกันต่อเพิ่มเติมกันเอาเองนะครับผมรวมถึงอีกหนึ่งปัจจัยนะครับผมที่คุณเจมี่ไดมอนได้บอกเนาะว่าเป็นในเรื่องของน้ำมันนะครับผมที่สามารถที่จะฮิตโอ้โหหนึ่งร้อยห้าสิบถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาร์เรลเลยนะก็ถือว่าโหดอยู่พอสมควรนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะจริงแบบนั้นหรือเปล่าเนาะแต่ก็เอาไปพิจารณาวิเคราะห์กันต่อเพิ่มเติมกันนะครับผมซึ่งที่นั้นล่าสุดนะฮะเอ่อเป็นในเรื่องของตอนนี้นะครับที่ทางซาอุนะฮะก็เตรียมนะครับผมที่จะหารือเนาะในการที่จะเพิ่มอัตราการผลิตในส่วนของน้ำมันนั่นเองนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ในช่วงโควิดก็ลดอัตราการผลิตลงไปถูกต้องไหมตอนนี้ถ้าทางซาอุแบบ กลับมาผลิตน้ำมันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็อาจที่จะส่งผลไม่ค่อยไม่ค่อยดีนักละกันสำหรับราคาของน้ำมันนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูว่า supply มันจะเพิ่มขึ้นมา มากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็คงจะตอบไม่ได้นะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ที่ถ้าน้ำมันลงก็คิดว่าค่าครองชีพ ต่างๆก็น่าที่จะลดลงได้อยู่พอสมควรนะฮะแต่ที่แน่ๆคือ Oil Future ร่วงเลยนะครับผมนะก็ว่ากันไปนะครับผมยังไงเรามาระวังกันด้วยนะครับสำหรับช่วงนี้เนาะโอเคต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทางข่าวที่ไม่ดี สำหรับนักลงทุน Bitcoin ในขณะนี้นะครับก็เรียกได้ว่าโดน liquidate สำหรับคนที่ long เนาะก็คือ Bitcoin จาก สามหมื่นสองพัน ดีๆถูกต้องไหมก็ได้รูดลงมานะครับผมเลยดูไป สองหมื่นเก้าพัน เนาะก็เลยได้ทำให้คนโดน liquidate กว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทหรือว่าห้าร้อยล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่หนักอยู่เป็นคือสูงในรอบเดือนเลยนะครับผมก็ให้เห็นถึงความมั่นใจของนักลงทุนที่เปิด long กันอย่างหนักหน่วงนะฮะคิดว่าจะไปแล้วถูกต้องไหม ยังไงก็ต้องแสดงความเสียใจเอาไว้ด้วยนะครับผมซึ่งช่วงนี้อย่างที่บอกนะว่ามันเป็นช่วงที่แบบติงไม่มีอะไรเคลียร์เลยนะครับผมถ้าเราพูดถึงเนาะสำหรับตัว ขวดนี้นะครับตอนนี้มันไม่เคลียร์จริงๆนะครับเรียกได้ว่าปวดหัวอยู่พอสมควรนะฮะยังไงก็ส่งกำลังใจให้กับแฟนๆชาวคริปโตหรือว่าแฟนๆตลาดหุ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งผมก็มองว่าช่วงนี้อาจที่จะเป็นช่วงหนึ่งที่ สาย ดี ซี เอ น่าที่จะยิ้มได้นะครับเพราะว่าเขาอาจจะซื้อ Bitcoin โดยที่ไม่ต้องสนใจราคาเนาะคือเชื่อมั่นใน Bitcoin นั่นแหละแล้วก็เก็บ Bitcoin ในรูปแบบของเชิงสะสมเหมือนแบบเราซื้อทุกๆเดือนเงินเดือนออกแล้วก็ซื้ออะไรแบบนี้นะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ผมคิดว่าสาย ดี ซี เอ น่าที่จะชื่นชอบกันนะครับแล้วก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของคุณ บิทฮาริงตันนะฮะก็คือเขาได้เอาชาร์ตนี้มาให้กับเราได้ดูนะเป็นขั้นบันไดเลยนะครับผมก็คือเป็นในเรื่องของ Bitcoin นะครับราคานะโตสองเท่า เฉลี่ยเฉลี่ยนะในทุกๆปีนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นในหนึ่งเรื่องที่เออถ้าเราดูมันก็ ก็ใช่อยู่พอสมควรนะฮะยังไงก็เอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้ไปพิจารณากันละกันนะฮะแต่ถ้ามันโตแบบนี้นะเขาก็มองว่า บิตคอยน์ หนึ่งแสนเหรียญจะตอนอ่าประมาณช่วงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมก็อีก สาม ปีเลยนะอันนี้อาจที่จะเป็นในหนึ่งเรื่องที่สายโฮสายเก็บบิตเก็บออมก็คงเฉยๆนะครับเพราะว่า ราคาขึ้นไปก็คงไม่ไม่ได้ขายอยู่แล้วนะครับผมก็อาจที่จะชื่นชอบเนาะแต่สำหรับสายแบบเก็งกำไรอยากที่จะให้มันไปถึงแสนเหรียญปีนี้ ชาตินี้อาจที่จะไม่ค่อยชื่นชอบเนาะเพราะว่ากว่าที่จะไปถึงแสนเหรียญอาจที่จะเป็นปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะหรือว่าอีก สาม ปีเนี่ยอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับผมซึ่งก็มีเพื่อนๆสมาชิก หรือว่าคนใน Twitter ก็มาคอมเมนต์เนาะบอกว่า มันมันมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปหรอกหรือว่าอัตราการเติบโตเนี่ย อนาคตมันก็ไม่ใช่ว่าจะโตแบบ สอง เท่า สอง เท่า สอง เท่าเหมือนเมื่อก่อนนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้วนะในตลาดหุ้นนะฮะ ยังไงที่แน่นอนเนี่ยผมก็คือเป็นในเรื่องของการจำกัดความเสี่ยงของเราเนาะหรือว่าจุด stop loss เป็นเงินต่างๆ position sizing อันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เรา จำกัดหรือว่าสิ่งที่เราจัดการได้เนาะแต่พวกราคาเราไม่รู้อยู่แล้วนะฮะว่ามันจะไปยังไงเนาะก็ยังไง money management กันดีๆละกันนะครับซึ่งถามว่าลงทุน Bitcoin ตอนนี้สายไปหรือไม่นะอันนี้ผมก็คงตอบไม่ได้นะครับแต่ก็ถือว่ามีหนึ่ง เรื่องสนุกๆละกันเนาะใน Bitcoin Forum นะครับผมก็คือในปี สองพันสิบ นะคุณอิชินะครับผมบอกว่า I have only หกร้อย Bitcoin นะครับผมมีอยู่แค่ หกร้อย Bitcoin เองนะครับผม มันจะตกรถแล้วหรือเปล่านะฮะฉันตกรถไปแล้วนะครับผมในตอนปี สองพันสิบ นะมีอยู่ หกร้อย Bitcoin นะครับก็ ก็ถือว่าเป็นในหนึ่งเรื่องที่เขาก็ได้บอกนะว่าทุกคนเนี่ยคิดว่า ตกรถแล้วสำหรับ Bitcoin ในทุกๆครั้งนั่นแหละนะครับผมซึ่งที่นั้นเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงสำหรับเรื่องการตกรถของ Bitcoin คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ โอเคต่อมานะครับเรายังอยู่ที่ข่าว Bitcoin อยู่นะฮะนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับ Bitcoin นะครับเพราะว่าล่าสุดทาง บริษัทร้านอาหารโอ้โหน่าจะชื่อดังมากๆเลยนะครับผมก็คือทางชิโปเล่นั่นเองก็คือเป็นอาหาร เอ่ออะไรอะอาหารเม็กซิโกนะครับผมที่ที่อเมริกานั่นเองเนาะ ล่าสุดนะฮะเตรียมที่จะรับ cryptocurrency ในร้าน ร้านค้าเลยนะครับผมสามารถจะไปซื้ออาหารเม็กซิโกแล้วก็จ่ายด้วยเหรียญ cryptocurrency ได้นั่นเองนะอันนี้ที่เฉพาะทาง ยู เอส นะครับผมซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะข่าวนี้หรือเปล่านะฮะหุ้นขึ้นมานิดนึงนะครับผมนิดนึงเนาะก็ถือว่าเป็นหนึ่ง ร้านอาหารชั้นนำเจ้าหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับผมสำหรับทาง ชิโปเล่นั่นเองนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับสปอนเซอร์โดย Bond Street นะครับซึ่งทาง Bond Street เนี่ยเป็นบริษัทที่นำเข้าเครื่องขุด Bitcoin นะครับสามารถที่จะเป็นหนึ่งทางเลือกเนาะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ต้องการที่จะลงทุนในเรื่องที่เกี่ยวกับ cryptocurrency อย่างการขุดเหมือง Bitcoin นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางบริษัทมีเครื่องขุด Antminer นะครับ เอส สิบเก้า Pro Plus Hydro เนาะซึ่งถือว่าเป็นรุ่นล่าสุดเลยนะครับเปิดตัวเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่เองนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังสนใจหรือว่าอยากที่จะสอบถามเพิ่มเติมสามารถที่จะกดดูได้ในลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆอยู่นะยังไงเข้าไปดูได้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง Solana กันบ้างนะครับก็ถือว่าโอ้โหมีข่าวที่ไม่ดีมาอีกแล้วนะครับผมก็คือล่มกว่าหกชั่วโมงนะครับผมก็ถือว่าหลายคนน่าที่จะชินแล้วก็เริ่มที่จะเฉยๆแล้วนะครับผมสำหรับในกรณีของการล่มของ Solana นั่นเองนะครับซึ่งก็ทำให้ราคาวันนี้ Solana ตกลงไปอยู่ สี่สิบ ต้นๆนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ นะก็ถือว่าเป็นแฟน Solana น่าที่จะไม่ชอบนะครับ เพราะว่าล่ม ซะบ่อยนะครับผมซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้น Solana ก็ยังเป็น beta อยู่นะ แต่ก็ทดลองใช้เงินจริงนะฮะยังไงก็ระมัดระวัง กันเอาไว้ด้วยนะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ Solana ต่อให้ล่มขนาดนี้ก็ยังมีคนใช้เยอะนะ แล้วก็ในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที เนี่ยก็มีการใช้งานเป็นอันดับสองรองจาก Ethereum นะครับถือว่าใหญ่อยู่ มากเลยนั่นแหละนะฮะยังไงก็ แต่ผมคิดว่าหลายคนน่าจะเริ่มขาดความเชื่อมั่นอยู่เหมือนกันนะสำหรับในเรื่องของ network ของ Solana นะครับก็อาจที่จะเบาคันเร่งบ้างหรือว่าลด เม็ดเงินต่างๆที่ลงทุนใน Solana ไปบ้างนั่นแหละสำหรับในเรื่องของ การที่ล่มอีกแล้วนะครับผมเพราะว่าถ้าเราเอาเงินใหญ่ๆไปลง chain นี้บางทีเราก็เสียวๆเหมือนกันนะอาจที่จะเลือก chain อื่นอย่างเช่น Ethereum อะไรแบบนี้มากกว่าหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะฮะ เพื่อนๆสมาชิก ใครที่เป็นแฟน Solana คิดเห็นกันยังไงสำหรับเรื่องนี้คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทางเกาหลีใต้กันบ้างนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในชาติแรกนะฮะที่จะลงทุนกับโปรเจกต์ Metaverse เลยนะอันนี้ถือว่าน่าที่จะเป็นรัฐบาลเกาหลีลงทุน ในในเรื่องของสิ่งที่เกี่ยวกับคริปโตหรือว่า Metaverse เลยนะครับผมซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะก็คือเป็นในเรื่องของการประชุม World Economic Forum นะครับปี สองพันยี่สิบสอง เนาะซึ่งก็พูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับ Metaverse เยอะอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วเขาก็บอกว่า เกาหลีนะครับผมก็ อาจจะลงทุนนะครับในการสร้างแพลตฟอร์ม Metaverse ระดับประเทศเลยนะซึ่งจะช่วยให้ประชาชนนะครับสามารถที่จะเข้าถึงหรือว่ามีอะไรที่มันแบบ สามารถที่จะให้ประชาชนได้ลองใช้หรือว่าได้ได้ลองกับในเรื่องของเทคโนโลยีของตัวบล็อกเชนแล้วก็ Metaverse นั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะใช้ภายใต้ โปรเจกต์ที่ชื่อว่า Digital New Deal นั่นเองนะครับก็ถือว่าเกาหลีก็ลุยในเรื่องของ media แล้วก็มาในเรื่องของ Metaverse แล้วนะ ซึ่งก็ถ้าใคร ดูซีรีส์ก็น่าที่จะชื่นชอบซีรีส์เกาหลีอยู่แล้วนะไปไกลนะครับหลายเรื่องที่ทำดีแบบมากๆเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นการส่งออกวัฒนธรรมซอฟต์พาวเวอร์ ก็ต้องรอดูว่าเขาจะสามารถได้เอาซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย เออมาผนึกหรือว่ามาทำให้เอ่อมามาให้ Metaverse มันทำให้ซอฟต์พาวเวอร์ของเกาหลีเนี่ยมัน ทะยานไปทั่วโลก ได้เพิ่มยังไงนะครับถือว่าเป็นหนึ่ง use case ที่สำคัญนะซึ่งถือว่าเกาหลีเริ่มแล้วนะครับทางรัฐบาลนะต้องรอดูว่าประเทศอื่นๆจะว่ายังไงสำหรับตัว Metaverse นะฮะ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทางฝั่งของ Ethereum กันบ้างนะครับล่าสุด Prada เนาะหรือว่าแบรนด์ ดังเลยนะครับผมก็เตรียมเปิด Collection เอ็น เอฟ ที บน Ethereum นะครับผมก็ถือว่า น่าที่จะเลือกมาดีแล้วนะไปเลือก Ethereum แล้วนะครับผมก็ถือว่าน่าที่จะทำให้หลายคนมั่นใจอยู่พอสมควรเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าเราดูแบรนด์ใหญ่ๆก็คือมี Adidas ถูกต้องไหมที่ ค่อนข้าง ไว้ใจกับ Ethereum นั่นเองก็ไปจับมือกับทาง Bored Ape Yacht Club ถูกต้องไหมครับ ซึ่งตอนนี้ Prada ก็เปิดคอลเลกชัน เอ็น เอฟ ที บน Ethereum นะซึ่งเขานะครับจะ ใช้คอลเลกชันในตอนปี สองพันสิบเก้า เนาะหรือว่าคนที่ ซื้อชุดนะครับผมในตอนปี สองพันสิบเก้า ซึ่งทางคนที่ซื้อเสื้อไปนะครับก็จะได้รับ AirDrop สำหรับตัว เอ็น เอฟ ที นี้นะถือว่าเป็นหนึ่ง use case ที่น่าสนใจเหมือนกันนะที่แบรนด์ดังเริ่มที่จะเอามาเล่นนะครับผมแล้วก็เสื้อในแต่ละตัวก็จะมี serial number อยู่แล้วนะฮะก็ต้องลองดูนะครับผมแต่ใครมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของแบรนด์อื่นๆที่ที่เริ่ม AirDrop ในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที Collection ยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะฮะแต่ก็ตอนนี้ถือว่าแบรนด์ดังๆ เริ่มที่จะ มี use case ที่น่าสนใจหรือว่าเป็น case study ในการศึกษาเพิ่มมากขึ้นแล้วนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ OpenSea กันบ้างนะครับ ล่าสุด อดีตพนักงานนะครับผมของ OpenSea นะถูกตั้งข้อหานะครับผมสำหรับ Insider Trade นะหรือว่าการแบบ เอ่อ เอ็น เอฟ ที อันไหนจะมี AirDrop นู่นนั่นนี่ หรือว่ากำลังจะ list หรือว่ากำลังจะ เปิดขายอะไรแบบเนี้ยก็ถือว่าเป็นเป็น Insider นั่นแหละนะฮะก็เรียกได้ว่าถูกตั้งข้อหาเนาะแล้วก็ โอ้มีโอกาสสมมุตินะถ้าโดนนะฮะก็คือ ยี่สิบ ปีนะครับผม in jail เนาะหรือว่าติดคุก ยี่สิบ ปีนะครับถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ที่ต้องรอดูจับตากันว่าจะจะเป็นยังไงสำหรับคดีในครั้งนี้นะครับยังก็ต้องรอดูเนาะก็ถือว่า Insider ก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับผมสำหรับ Insider Trading นั่นเองนะครับยังไงก็ ต้องรอจับตานะถือว่าเป็น case study ที่ที่น่าสนใจแล้วก็ที่ ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับ ทาง OpenSea ที่คือจริง OpenSea มีกรณีของ Insider Trading นี่มีมีข่าวมาระยะหนึ่งแล้วเนาะแต่ตอนนี้เหมือนชักเริ่มที่จะ เป็นเป็นรูปเป็นร่างในการแจ้งข้อหาแล้วนั่นเองนะก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะครับผมขอบคุณที่รับชมกันจนจบเนาะสวัสดีครับ
ก่อนที่จะจากกันไปนะครับคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนเนาะคลิปวิดีโอนี้มีเพียงข้อมูลข่าวสารเอามาแบ่งปันกันนะครับยังไงเพื่อนๆอย่าเชื่อใครเพื่อนๆต้องเอาข้อมูลต่างๆเหล่านั้นไปพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองนะเพราะว่าต่อให้ข่าวดีแค่ไหนราคาก็ร่วงได้เช่นเดียวกันนะครับต่อให้โปรเจกต์ดีแค่ไหนราคาก็รูดได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งไม่มีอะไรแน่นอนในโลกของการลงทุนเลยเนาะยังไงตัดสินใจให้ดีนะครับสุดท้ายนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบเนาะถ้าใครต้องการ support ช่องนี้สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ด้านข้าง คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับขอบคุณเนาะสวัสดีครับ